สวัสดีครับ สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านครับ วันนี้วันที่ 28 กุมภาพันธ์ 2564 ครับ เราอยู่กันในพื้นที่อำเภอท่าตูมจังหวัดสุรินทร์ครับ ขออภัยครับผมจำชื่อหมายเลขถนนไม่ได้ครับ ช่วงนี้ครับมีการขยายถนนนะครับ จาก2เลนสวนไหลทางแคบจะกลายเป็นประมาณ4เลนนะครับ โรงเรียน ศรีปทุมพิทยาคมครับ ช่วงบ้านหนองบัวนะครับ ตำบลหนองบัวครับก่อนถึงตัวอำเภอท่าตูมประมาณสัก 7-8 กิโลเมตรเนี่ยแหละครับ ส่วนนี้ก็ขยายเขตทางไปได้ กว้างขวางมากเลยครับ เชื่อมต่อกับ 4 เลนเดิมช่วงผ่านตัวหมู่บ้านนะครับ อีก 7 กิโลเมตรครับถึงตัวอำเภอท่าตูมนะครับ มีการขยายถนนเป็น 4 เลนครับหรือ 2 เลนไหลทางกว้างยาวๆเลยครับช่วงข้างหน้านะครับข้างหน้าก็มีครับ โซนบ้านหนองบัวนี้ก็กว้างขวางครับ เป็น 4 เลนแบบนี้มานานหลายปีแล้วครับ หมู่บ้านนี้ครับ ด้านขวามือเป็นโรงเรียนครับ โรงเรียนประถมครับ พอพ้นจากหมู่บ้านนะครับก็เชื่อมต่อกับ4เลนใหม่ครับ4เลนใหม่โซนนี้ครับก็สร้างเสร็จได้ประมาณ2ปีเศษๆนะครับประมาณ2ปีนะครับ2ปีเศษครับ โซนนี้ครับ4เลนนะครับ เป็น4เลนช่วงสั้นๆครับที่สร้างเสร็จเมื่อประมาณ2ปีที่แล้วนะครับแล้วก็ ด้านหน้าครับมีการขยายอีกแล้วครับ กำลังบดอัดแน่นดินอยู่ครับ4เลนใหม่อำเภอท่าตูมครับ ด้านขวามือและซ้ายมือมี ทุ่งปอเทืองนะครับยังไม่ออกดอกนะครับ อีก 4 กิโลเมตรถึงตัวอำเภอนะครับ อยากให้อำเภอรัตนบุรีมีถนนสวยๆแบบนี้บ้างจังเลยครับ <laughs> ยังเป็น2เลนสวนอยู่เลยครับที่รัตนะนะครับ ส่วนท่าตูมนี่ก็ถนน4เลนเข้าตัวอำเภอนี่ก็ ทั้งสองด้านแล้วครับ ทั้งด้านจากตะวันออกนะครับไปตัวอำเภอกับด้านทิศใต้ขึ้นมาตัวอำเภอนะครับ มี4เลนแล้วครับอำเภอนี้ครับ โซนนี้สร้างเสร็จไม่นานครับเพราะว่าหญ้าเพิ่ง ปลูกในเกาะกลางนี่ยังไม่เกาะกับพื้นดินดีเลยครับ ยังเป็นแผ่นๆอยู่ครับ อันนี้เป็นโซนใหม่ที่ทำเสร็จเมื่อปีที่แล้วนี่เองต้นปีปลายปีที่แล้วนะครับ แล้วก็ต่อเนื่องมาถึงโซนใหม่ครับกำลัง ลอกโคลนเลนออกจากร่องโซนนี้กำลังลอกโคลนเลนออกจาก ร่องน้ำข้างถนนเดิมนะครับเพื่อจะบดอัดแน่นดินใหม่ครับ เพราะแต่เดิมโซนนี้มันจะเป็นร่องน้ำครับ ก็เลยต้องลอกโคลนเลนออกก่อนนะครับ แล้วบดอัดแน่นดินใหม่เข้าไปครับ ระยะทางที่ก่อสร้างส่วนนี้ก็ประมาณสัก 1-2 กิโลเมตรครับเป็นไซต์งานไม่ยาวมากครับทำต่อเนื่องมาเรื่อยๆครับ ตั้งแต่บ้านหนองบัวจนมาจรดกับ ตัวอำเภอท่าตูมเลยครับโอ้ ก้าวหน้าครับอำเภอนี้ นี่เราเข้าสู่ตัวอำเภอครับ อำเภอท่าตูม จังหวัดสุรินทร์อำเภอทางตอนเหนือครับของจังหวัดนะครับติดกับร้อยเอ็ดนะครับอำเภอนี้ สี่เลนยาวๆเลยครับจากบ้านหนองบัวจนถึงตัวอำเภอนี่ก็ราวๆกี่กิโลครับประมาณ 7-8 กิโลครับ เดี๋ยวผมจะพาวนลงไปด้านทิศใต้ของอำเภอนะครับ มีแฟนคลับเรียกร้องมาครับ อำเภอท่าตูมนะครับ ได้มีโอกาสผ่านมาก็เลยถ่ายให้ชมอีกรอบหนึ่งครับ เดี๋ยวพาไป ด้านทิศใต้ครับ แล้วก็จะวกเข้ามาในตัวอำเภอนะครับอีกรอบหนึ่งครับ อันนี้จะเป็นแยกกม.0นะครับถ้าเลี้ยวขวานะฮะ เข้าไปสุวรรณภูมิร้อยเอ็ดนะครับเดี๋ยวเลี้ยวซ้ายนี่คือลงไปสุรินทร์นะครับ เดี๋ยวเรามาทางนี้กันก่อนครับ จากอำเภอท่าตูมไปอำเภอเมืองสุรินทร์ก็54กิโลเมตรครับ อันนี้ถนนโซนนี้ก็จะเป็นเสมือน เลี่ยงเมืองครับเลี่ยงตัวเมืองอำเภอท่าตูมนะครับ เสมือนหนึ่งว่าเป็นถนนเลี่ยงเมืองครับ ตรงนี้ก็4เลนเหมือนกันครับเสร็จนาน หลายปีแล้วครับ ด้านซ้ายมือของเราก็จะเป็น โรงเรียนมัธยมประจำอำเภอท่าตูมครับ ท่าตูมประชาเสริมมิตร ด้านนี้ก็มุ่งหน้าลงทิศใต้นะครับไปอำเภอจอมพระไปอำเภอเมืองสุรินทร์ครับ ส่วนนี้ก็มีธนาคาร ออมสินครับ แล้วก็สถานีตำรวจภูธรนะครับ แล้วก็ห้าง เทสโก้โลตัสครับเป็นแบบ department store นะครับ ด้านขวามือครับ เดี๋ยวเราขับไปด้านหน้านิดนึงครับแล้วก็ยูเทิร์นกลับเข้ามานะครับ ไปหาจุดกลับรถที่ปั๊มปตท.ข้างหน้าครับ เป็นอำเภอที่มีโชว์รูมโตโยต้าด้วยนะครับด้านซ้ายมือครับ โตโยต้าคูโบต้าครับ แล้วก็มีวิทยาลัยการอาชีพด้วยครับ เดี๋ยวผมขออนุญาต กลับรถที่ปั๊มปตท.นี่แล้วกันครับ เดี๋ยวกลับเข้าไปตัวอำเภอนะครับ ข้างหน้ามีลาดยางครับทำสี่เลนใหม่นะครับ ต่อเนื่องถึงตัวอำเภอจอมพระเลยครับแต่ว่าเราไม่ได้ไปทางนั้นนะฮะเรา <laughs> ขออนุญาตกลับรถเข้าไปตัวอำเภอเพื่อที่จะไปอีกเส้นทางหนึ่งนะครับ กลับเข้าอำเภอท่าตูมอีกรอบหนึ่งครับ รอบนี้จะพาเข้าไปในย่านชุมชนนะครับ โตโยต้า ขวามือครับ ด้านหน้าก็ตรงไปได้นะครับตรงไปเข้าไปตัวชุมชนของอำเภอได้ครับแต่ว่าผมจะไปตรงบริเวณสี่แยกข้างหน้านะครับ ซ้ายผ่านตลอดนะครับ ไม่แน่ใจนะครับแต่เราไปเลยครับ เลี้ยวเข้าถนนในย่านชุมชนการค้าพาณิชย์ครับ ตลาดนะครับ มันเป็นวันเวย์แล้วเปล่า <laughs> ผมก็งงๆครับผมไม่เคยมาเส้นนี้นะครับเอาตรงๆครับ อ๋อเป็นวันเวย์นะครับ ต้องเลี้ยวครับ โอเคครับมาทางนี้ครับ เราวนไปอีกทางหนึ่งก็ได้ครับ ตลาดสดอยู่ด้านขวามือนะครับเมื่อสักครู่ครับ เราเลี้ยวมาตรงนี้ได้ใช่ไหมครับ โอ้ตลาดสดด้านขวามือครับ โอ้แถวนี้มันจะมีคิวรถบัสคิวรถตู้เข้าตัวจังหวัดครับที่มาจากรัตนบุรีนะครับ ตลาดสดเทศบาลตำบลท่าตูมครับอยู่ด้านขวามือครับ อันนี้ก็ย้อนแสงนิดนึงนะครับ ร้านค้าพาณิชย์ก็อยู่โซนนี้ครับโซนด้านขวามือนะครับ ออกไปแยกกม.0อีกครั้งครับผม ถนนหนทางในย่านเทศบาลตำบลนี่โอ้โหลาดยางใหม่หมดเลยครับ ยางมะตอยดำตึ๊บเลยครับดำ เมี่ยมเลยครับ เนียนกริบครับถนนหนทางครับ ในย่านเทศบาลตำบลนะครับ ซอยเลยครับ ราดยางใหม่หมดเลยครับ โซนนี้ก็เป็นโซนย่านที่อยู่อาศัยครับกับร้านค้าย่อยครับ โอเคเราถึงแยกกม.0แล้วนะครับ อีกแยกหนึ่งครับ แยกกม.0ครับถ้าเราเลี้ยวขวานะครับก็ไป อำเภอเมืองสุรินทร์ครับตรงไปก็ไปอำเภอรัตนบุรีนะครับเส้นที่เรามาตอนต้นคลิปครับ ถ้าเลี้ยว ซ้าย นะครับก็ไป สุวรรณภูมิไปร้อยเอ็ดครับหรือไปชุมพลบุรีนะครับ จากนี้ไป 91 กิโลเมตรถึงตัวเมืองร้อยเอ็ดครับ อันนี้คือขึ้นทิศเหนือนะครับ แล้วก็เรากำลังจะขึ้นสะพานข้ามแม่น้ำมูลครับ แม่น้ำมูลที่ไหลมาจากโคราชนะครับ ขอบคุณทุกท่านสำหรับการติดตามรับชมครับ OLA Channel ครับผ่านมาเยือนครับถ่ายวิดีโอมาให้ทุกท่านได้รับชมกันนะครับ อำเภอท่าตูมจังหวัดสุรินทร์ครับ อำเภอทางตอนเหนือครับ ของจังหวัดนะครับ ขอบคุณมากนะครับสวัสดีครับ